ว่ากันเรื่องการเมืองหน่อยดีกว่า เอาแต่เรื่องการเมืองความเคลื่อนไหวในวันนี้โฟกัสไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย ผมบอกแล้วโดนถามทุกวันน่ะขณะที่วันนี้ครับนายกนั้นนำรัฐมนตรีพลังประชารัฐไป kick off โอนเงินตามมาตรการช่วยเหลือยกระดับรายได้ชาวนา แล้วไปที่เพชรบูรณ์นะฮะช่วงเช้านายกรัฐมนตรีไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผบ.ตร.ให้การต้อนรับประชุมเสร็จนักข่าวก็ถามจะชัดเจนได้หรือยังนะท่านนายกนะฮะ เนี่ยสสที่สนับสนุนท่านเนี่ยเขาจะได้ตามท่านไปถูกว่าท่านจะอยู่ไหนพลเอกประยุทธ์เปิดหน้ากากอนามัยและตอบว่ายังไงให้ฟังฮะ
ท่านนายกคะตอนนี้สสแล้วก็สื่อมวลชนนะคะเขากำลังอยากรู้มากเลยทิศทางทางการเมืองท่านนายกว่าจะไปทางไหนเขาจะได้ตามไปถูกค่ะท่าน
งงเลยนะฮะคือเพราะคนที่ถามก็เป็นสื่ออยู่ ท่านบอกติดตามสื่อก็แล้วกันติดตามตัวเอง ก็คือต้องติดตามตัวเองกันแล้วตอนนี้สื่อ ทุกวันนี้สื่อต้องติดตามกันเองก็แล้วนะครับว่าติดตามเพื่อนข้างๆหรือว่าติดตามในสมองของตัวเองว่าวันนี้ตัวเองจะเขียนว่าอะไรแล้วก็ติดตามเอาที่ตัวเองเขียนนั่นแหละพอท่านนายกบอกให้ติดตามสื่อ แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือสื่ออ้าวหลังประชุมกตร.เสร็จท่านนายกไปไหนตามกันต่อตามนายกหน่อย ท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีของพลังประชารัฐนั้นมีคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับอันนี้รู้อยู่แล้วว่าท่านนายกไปไหนรัฐมนตรีเฮงไปตามคุณชัยวุฒิเหมือนกันนะฮะแล้วก็คณะเนี่ยทั้งสองท่านนี้ นายกไปไหนไปหมด ก็บินลงไปพื้นที่เพชรบูรณ์ครับทันทีที่เครื่องลงราวๆสัก 11 โมงอ้าวมีรัฐมนตรีคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังอันนี้ไม่ยืนยันว่าจะไปกับนายก ปรี่เข้ามาต้อนรับพลเอกประยุทธ์ทันทีเลยนะฮะแล้วก็เดินประกบไม่ห่างจุดแรกเนี่ยคุณสันติพาท่านนายกไปสักการะพระพุทธมหาธรรมราชาที่พุทธอุทยานเพชรบุระนะครับขออภัยที่ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ อ้าวมีชาวบ้านไปรอต้อนรับท่านนายกด้วยเราให้ดูให้ฟังช่วงนี้กันหน่อยฮะ
เป็นกำลังใจให้ท่านตลอดชีวิตพวกเราชาวบ้านรักท่านท่านสร้างความประทับใจให้ประชาชนชาวไทยทุกคนเลยค่ะขอบคุณขอให้กำจัดยาเสพติด อิทธิพลให้มากๆนะคะ
คราวนี้มาถึงไฮไลท์นะครับที่บินไปเนี่ยไฮไลท์คืออะไรก็คือกิจกรรมต่อไปเป็นประธานในพิธี kick off มาตรการช่วยเหลือยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565-66 ครับที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะชาวบ้านก็มาส่งเสียงเชียร์นายกสู้ๆอ้าวนายกขึ้นบนเวทีเน้นย้ำไม่ทอดทิ้งเกษตรกรชาวไร่ชาวนาขอให้เลิกแบ่งสีแบ่งฝ่ายเลิกทะเลาะกันลองฟังท่านนายกครับ
ตั้งใจพูดแป๊บเดียวแต่เห็นข้างหน้านี่ยิ้ม แล้วนายกบอกว่ายิ้มจะให้ไม่ยิ้มได้ไงอยู่ข้างหน้าใช่ไหม พี่สันติเขาสั่งให้ยิ้มไว้ใช่ไหม ยิ้มนะครับยิ้มนั่นแหละครองโลกมันจะ ปรับค่อยๆปรับเคมีตรงกันได้เดี๋ยวก็ไปได้ นะโกรธเคืองกันไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมาแบ่งพวกแบ่งฝ่ายก็ไม่ได้ขึ้นมาแบ่งสีแบ่งสันพอแล้ว นะ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับชาวเพชรบูรณ์ที่รักทุกคน
นี่แหละฮะยิ้มเท่านั้นที่จะครองโลก โอ้ท่านนายกได้พลังมาจากเอเปกเยอะยิ้มใหญ่เลย2-3 วันที่ผ่านมาท่านยิ้มอย่างเดียวเลยนะบอกให้นะฮะยิ้มเท่านั้นที่จะครองโลก เอ๊ะหรือว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกนะไม่ทราบเหมือนกันเอาเป็นว่าท่านนายกลงพื้นที่ไปนะฮะ <laughs> อ้าวโอเคไปต่อ <laughs> ไปต่อนะครับคุณผู้ชมครับขณะที่วันนี้เอามีความเคลื่อนไหวมาจากอีกคนหนึ่งนั่นคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับวันนี้ไปเชียงใหม่นะฮะท่านไปอบรมสัมมนาสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยแล้วมีสมาชิกอบต.เกือบ 6,000 คนไปร่วมกันที่นี่แล้ววันนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับพลเอกอนุพงษ์นั้นเน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระจายอำนาจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนแต่มีช่วงหนึ่ง พลเอกอนุพงษ์นั้นพูดกับสมาชิกอบต.ทั่วประเทศพูดว่าแบบนี้ คุณอ่านตามไปพร้อมกับผม ผมก็เป็นคนแก่คนหนึ่ง ผมก็อยู่เชียร์ท่านอีกไม่กี่เดือนเป็นตาแก่คนหนึ่งก็ดูแลด้วย เดี๋ยวก็ตายแล้วท่านมีจิตใจที่จะทำงานเพื่อสังคม แต่ไฟผมหมดแล้ว ให้ท่านทำไป โว้เป็นไง ในบรรดา3ปอที่เราตามมาสื่อมวลชนตามกันหลายวัน ปอป๊อกคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาชัดที่สุด บรรทัดสุดท้ายผมอ่านให้ฟังอีกครั้งแต่ไฟผมหมดแล้วให้ท่านทำไปท่านที่ว่าก็คือท่านทั้งหลายที่จะทำต่อไปก็เชิญท่านทำไปแต่ท่านไม่ทำแล้วโอ้โห น่าคิดนะครับคุณผู้ชมครับว่ามาถึงจุดนี้การพูดที่เชียงใหม่ของพลเอกอนุพงษ์นั้นเป็นการพูดที่มีนัยยะทางการเมืองหรือเป็นการพูดที่เอาออกมาจากใจจริงๆว่าโอเคหลังจากที่ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นไม่รู้ละเมื่อไหร่นะฮะ ช้าสุดก็คือเลือกตั้งมิถุนายนโน่น ก็คือไม่มีอนุพงษ์แล้วใช่หรือเปล่าติดตามการเมืองกันต่อไปมันเข้มข้นจริงๆฮะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้